ครับผม
นะมาดูคู่ต่อไปดีกว่าพี่แป๊ะ
ก็เป็นคู่ค้ำของเรา
พลิกไหม
ก็ไม่พลิก อันนี้ไม่พลิกแหละครับ
ไปดูดีกว่าอย่าไปบอกเดี๋ยวเขาไม่รู้เดี๋ยวเขาไม่สนุก
<laughs> ไปดูดีกว่า อ่ะศักดิ์มงคล เก้าสิบหก
ครับ
ปีนังครับ เจอกับ สิบหมื่น หรือ หนึ่งแสน
พี่แป๊ะชอบไปหลอกคุณผู้ชม
<laughs> สิบหมื่น ส.ตะกรุดทองนะครับ พิกัดชกวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เมื่อช่วงเช้า ศักดิ์มงคลมาตรงตามพิกัดนะครับ ส่วน สิบหมื่น นี่ลดไป ศูนย์จุดสี่ ปอนด์
มีทีมงานเราถามว่าสิบหมื่นนี่แสนไหม
ก็หนึ่งแสนไงครับ
ก็ที่ไอ้นี่ไงมนต์รักลูกทุ่งอะ
อืม
สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม้ยิ้มแล้วลื่นผมกลืนลงคอ
นะ โอ้โห สมัยก่อนนี่สิบหมื่นถือว่าเยอะนะ
เยอะใช่ไหม
สมัยนี้ก็ยังเยอะอยู่
ใช่ เงินเดือนเราไม่ถึงหมื่นห้าเลย อ่ะมาดูกันครับคู่ค้ำครับศักดิ์มงคลนี่ก็จากบุรีรัมย์
ครับ
ส่วนสิบหมื่นนี่คนบ้านพี่แป๊ะ
อืม
นะครับอยู่โคราช
ก็หลังวัดหลวงพ่อเอ่อหลังวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด
หลัง ถูกต้องครับ
จังหวัดนครราชสีมา
บ้านเดียวพี่แป๊ะเลยนี่
ก็อำเภอเดียวกันครับ อำเภอด่านขุนทด
ใช่ไหม
แต่คนละตำบล
ครับ
นะ
แต่ว่าถือว่าเป็นคนบ้านเดียวกันอย่าลำเอียงนะครับ
ไม่ลำเอียงหรอกครับ
ขึ้นชั้นเลยนะครับวันนี้สำหรับสิบหมื่นหรือหนึ่งแสนของเรา
<laughs> อืม ก็จะผ่านหรือไม่ผ่านศักดิ์มงคลให้คำตอบครับ
ฟอร์มล่าสุดศักดิ์มงคลนี่สวยหรูเลยเจอมวยตัวใหญ่เหมือนกัน
อืม ครับ
เจอกับฟ้าและเหนือวันนั้นศักดิ์มงคลเนี่ยชนะฟ้าและเหนือศิษย์ซ้ออึ่งขาดลอยเลยที่เวทีแห่งนี้นะครับก็เป็นการแจ้งเกิดด้วย
ครับ
ศักดิ์มงคลเนี่ยไปเป็นทหารอยู่บุรีรัมย์
อืม
ไปเป็นทหารอยู่บ้านเกิด
ครับ
แล้วก็ หนึ่งสัปดาห์เต็มๆเลยคือเจ็ดวันเนี่ยก็กลับมาซ้อมที่ เก้าสิบหก ปีนัง
อ่า
นะครับปล้ำกับพวกบางพลีน้อยอ่ะ
ครับ
นะครับส่วนสิบหมื่นอย่างที่ผมได้เรียนพี่แป๊ะเด็กด่านขุนทด
ครับ
อยู่หลังวัดบ้านไร่ ลูกศิษย์ก้นกุฏิหลวงพ่อคูณ
อ่า
น้องเขาบอกว่าโดนเขกโป๊กโป๊กกันด้วย
<laughs> เอา
สามฟอร์มหลังเลยชนะรวดเลยครับพี่
นั่นน่ะสิ
ชนะน็อกทวีทองแก้วสำริดชนะคะแนนเทพกรเล็กอขวัญเมืองแล้วก็มาชนะคะแนนตามสั่งสุวิทย์ยิม
ครับ
ขึ้นชั้นเลยไฟนี้
อืม แต่ ต้องดูครับศักดิ์มงคลจะให้ผ่านง่ายๆหรือเปล่า
ครับ
สิบหมื่นนี้ได้ได้เปรียบช่วงชกนะครับ อาศัยความแข็งแกร่ง แต่ศักดิ์มงคลนั้นแม่ชื่อชั้นดูดีกว่าอยู่แล้ว ขยับเข้าไปครับ แม่พยายามยกมือบอกไม่มีอะไร
กรรมการไพฑูรย์กบกลางเป็นผู้ห้ามนะครับคู่นี้เลทเปิดศักดิ์มงคล สิบเอ็ดแปด มาแพงอีกแล้ว
ครับน่ะดูครับ
พี่แป๊ะก็ชอบของแพง
ลีลา <laughs> จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อน
ใช่นะครับแต่เมื่อแต่เมื่อกี้ไง
แต่ถ้าสาวๆฮะ
แพงไงน้ำเงินเลย
ก็ อ่านั่นน่ะสิ แต่ถ้าสาวๆจะแก่จะสาวขอขาวไว้ก่อน
เออ
โอ้นี่แหละครับ
เอ้าโอ้นี้โอ้เหลี่ยมดีครับ
หมดยกที่สามครับ
บนเวทีเหลี่ยมดีได้ครับ แต่ข้างล่างเนี่ยอย่าเหลี่ยมจัดครับ
อ่าเดี๋ยวจะโดนเขาหมั่นไส้เอา
อ่าถูกต้องครับอ่าผ่านไปแล้วครับสามยกตอนนี้ สถานการณ์ก็เป็นมวยต่อแล้วครับศักดิ์มงคล โอ้นี่สถานการณ์สามยกเป็นสิบหมื่นด้วย
<laughs> อ่าใช
นะค่รับ
พอดูแล้วตัวใหญ่
ได้ใหญ่ได้ใหญ่ คือต้องเรียนนิดนึงว่าเลทกับสถานการณ์บนเวทีนี่จะค่อนข้างจะต่างกัน
ใช่ มาดูยกที่สี่ครับ
ยกสามนี่สิบหมื่นต่อห้าสี่ด้วยครับ
โอ้ครับใช่แล้วครับ
ก็ดูแล้ว ยังต้านทานศักดิ์มงคลแล้วก็หักล้มลงไปครับ
อื้อหือ ต้นยกครับ สิบหมื่นนี่หักศักดิ์มงคลล้มลงไปต้องมาดูครับศักดิ์มงคลนี่จะ ใช้วิธี จะงัดวิชาอะไรออกมาสู้กับนักมวยรุ่นน้อง มาดูครับอือหือนี่แหละครับได้กลับคืนมาแล้ว
วันนี้พี่แป๊ะเปิดโปงได้รับหน้าที่ไปสังเวียนราชดำเนิน
ครับนะ
นะครับอ้าวโอ้ยลูกนี้ขาอ่อน
โอ้โหนี่แหละครับจังหวะเริ่มกลับมาของเป็นของศักดิ์มงคลแล้วครับจังหวะนี้นั่นแหละครับเริ่มมั่นใจแล้วครับถอยแล้วครับตอนนี้ศักดิ์มงคล
ถีบสกัดไว้จะฉายยกเดียวหรือเปล่าครับ แต่ตอนนี้ เหมือนจะมีครับ ศักดิ์มงคล แล้วก็ยังไงดูครับใส่จังหวะฝีมือสู้ครับ
เนี่ย
ถ้าไปประกบในไปปั้มสู้นี่เสียเปรียบ เอาดันดันมาเทครับ
โอ้โหแล้วดูครับแม่
แบบนิ่มๆนวลๆครับ
กินไปทีละนิดทีละนิดเลยครับตอนนี้ศักดิ์มงคล สิบหมื่นนี่เดินเข้าหาก็เหมือนกับเดินเข้าทางทางด้านของศักดิ์มงคลเขานั่นแหละครับ แล้วดูครับ
นี่ แม่เข้าไม่ติดแล้วครับตอนนี้
อืม
ดูครับจังหวะเข้าวงในศักดิ์มงคลก็ มีสวนตลอดครับโอ้โหแล้วดูลูกจุกจิกจังหวะฝีมือดูแกเล่นครับศักดิ์มงคล
โอ้โหดูง่าย
โอ้โห ง่ายๆทำให้ผมหวนคิดกลับไปมองถึงไฟที่เจอฟ้าแดนเหนือ
<laughs> ครับ
อย่างนี้เลยครับ
อืมแล้วดูครับแม่มวยได้ใจนี่ทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะศักดิ์มงคล
ทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดแล้วตอนนี้
ใช่
โอ้ศักดิ์มงคลไปไกลเลยครับ
ก็
สี่สิบช่วงตัวครับ
ครับผม
ตอนนี้ต่อจริงๆแล้ว
อ่ายกเดียวพี่กลับมาต่อเลยนะ
เก่งยกสี่
ครับ คนนี้ก็หนักหน่อยแล้วครับ ทางด้านของ
สิบหมื่น
สิบหมื่น
เอาละฮะยกสุดท้ายพี่แป๊ะ
ต้องต้องเดินครับต้องเดินแล้วครับสิบหมื่น
ช้าไม่ได้ด้วยครับ แล้วศักดิ์มงคลตอนนี้ไม่เป็นเป้านิ่งครับและยิ่งชกยากกว่าเดิมอีกคราวนี้แล้วดูครับหาเป้าไม่เจอครับ
อ่าดู
อย่างนี้ต้องไปถามไมเคิลแจ็คสันครับ โอ้โหแล้วดูครับ
จะไปถามสายันสัญญาก็ไม่ได้นะ
มาพี่ไปเองครับอย่างนั้นนะ
<laughs>
ถ้าถามพวกนี้นี่ต้องให้พี่แป๊ะเปิดโปงไป
ก็พยายามเดินแล้วครับตอนนี้แต่แต่ลำบากครับ มาเจอมวย ชื่อชั้นดีกว่าครับ
และคราวนี้ไล่ต้องจนด้วยครับ
อ่า
โอ้แล้วไล่ไม่จนเนี่ยเหนื่อยครับ
มันท้อไปเองนะ
คราวนี้เวทีเนี่ยจากเล็กๆกลายเป็นเวทีใหญ่ไปเลยครับ คือจังหวะคู่ต่อสู้เนี่ย ตีหนีเขาเลยบอกว่ามวยที่ชกยากก็คือมวยหนี
ครับ
หลายๆคนเนี่ยนักมวยหลายๆคนก็ได้บอกกับผมนะ
ก็นี่แหละครับ
ศักดิ์มงคลก็มั่นใจแล้วครับไม่น่าผิดพลาดนะฮะ
อ่ากรรมการไพฑูรย์กบกลางครับรวบรวมคะแนนจากกรรมการทั้งสามท่านครับมาที่ท่านสุดท้าย แล้วก็ชูมือให้กับทางด้านศักดิ์มงคล เก้าสิบหกปีนังครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน สิบหมื่น ส.ตะกรุดทองไป
ก็ถือว่ายังขึ้นชั้นไม่สำเร็จนะครับ
ครับผมคะแนนเท่าไหร่นะกุมารดำ
สี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ด ทั้งสามเสียงเลยนะครับกรรมการออกมาก็ถือว่าขาดพอสมควร
ครับ
นะครับยกสี่เนี่ยทางด้านศักดิ์มงคลใช้ฝีมือสู้พี่แป๊ะ
อืม
ผมมองนะเกมนี้ถ้าศักดิ์มงคลไปเล่นในหรือว่าไปปล้ำสู้ผมว่าเสร็จเหมือนกันนะฮะ
ใช่
เพราะว่าสิบหมื่นเนี่ยตัวใหญ่
อืม
นะครับแต่ว่าถือว่าทีมงานแล้วก็ตัวนักมวยเองแก้เกมได้ดี
ครับ
นะครับสิบหมื่นไม่เป็นไรสามไฟต์นี่ชนะติดติดมาแต่ว่ามาสะดุดไฟต์นี้
อืม
สะดุดกับมวยดี
ครับ
นี่ครับก็กลับไปพัฒนาฝึกฝนกันใหม่
ก็ถือว่ายังไม่เสียนะยังไม่เสียของอ่า
ไม่เสียไม่เสียหาย ครับ
นะเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยกลับไปนี่โอ้ยอีก
ก็ถือว่าผิดเป็นครูแพ้ก็เป็นครูเราก็เอาจุดบกพร่องเนี่ยไปแก้ไขปรับปรุงนะครับคนเราจะชนะตลอดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
ใช่ ครับ ครับผม
แสนชัยโคตรมวยสารคามยังต้องมีแพ้
อ่า
นะครับนักมวยทุกคนเนี่ยย่อมที่จะมีแพ้ นะครับ ต่อยมาตั้งแต่
แล้ว
จำความได้เนี่ยต้องมีแพ้บ้างแหละ
ใช่
จะชนะรวดชนะตลอดอยู่ค้ำฟ้ามันก็เป็นไปไม่ได้ ถูกต้องไหมพี่แป๊ะ
ทุกทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรอยู่คำฟ้าหรอก
ถูกต้องครับ
อืม
นะฮะนี่พูดปลอบใจตัวเองเอาไว้ก่อน
นะ
นะอ่ะสนุกสนานกันไปนะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนพี่แป๊ะ
ครับช่วงหน้ายังมีอีกสองคู่ครับรองคู่เอกหมากแหลกสิทธิ์อิติสุขโตนะครับเจอกับเด่นหนองแก่มหาชัยพัฒนาแล้วก็คู่เอกของรายการนะครับ
ครับ ต้องบอกว่ามันมากๆนะครับเอาอีกรอบนึงนะ
อ่าสุรชัยศรีสุริยันโยธินนะครับเจอกับขุนศึกเล็กอขวัญเมือง
ผลจะออกมาเป็นอย่างไร
ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ครับผม
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight